มีวัดก็ต้องมีพระ เดี๋ยวเรียกเลย ขอความช่วยเหลือก่อน พระ
โอ๊ย มึงก็เรียกซะตรงตัวไป ชื่อมีให้เรียกตั้งเยอะแยะหลวงพ่อหลวงพ่อก็เรียกไปดิเรียกซะชื่อจริงเลยเรียกพระ
โอ้ ย
ว่าไง
ช่วยหน่อยจ้า
ช่วยอะไร
ยามพี่ไป ไม่เคยเป็นห่วง เป็นใย เมียวมายา พี่มา ขอ
เออพระกลัวหมา ไม่ได้กลัวผีหรอกหมามันอ่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครมาเนี่ยคนมาเนี่ย
คนจะคน
แล้วคนอะไรร้องสะโหยหวนเลย
ช่วยฉันหน่อยจ้าฉันไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไร
ฉันปวดท้องจ้า
ปวดท้องก็ไปโรงพยาบาลที
เอา มันไปไม่ไหวแล้วจ้าพระช่วยฉันหน่อยเถอะ
นี่มันวัดเออแปลกนะคนเราเวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาออกจะมาออกในวัดเออจะทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่ ทีนี้จะมาพึ่งพาเอาไหนไหนอยู่ไหนโยม
โอ๊ ย อยู่ทางนี้จ้า โอ๊ย
และแล้วสายตาทั้งคู่ก็มาโอ้โหเป็นตัว
ว้าย โอ๊ยผี เดี๋ยวทำบุญไปให้นะอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะเราไม่เคยรู้จักกันไม่ใช่ญาติโกโหติกากันอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ
โยม โยม เป็นอะไร
ผี
ผีไหนละกูพระ พระ
พระ
เนี่ยพอแต่งสวยก็ลืมกูซะแล้ว
เออ
ลืมซะแล้ว
เดี๋ยวสักหน่อยมันก็ต้องคุ้นชินนะนะ
อืม
โอ๊ยช่วยฉันหน่อยจ้ะ
กู เป็นอะไร
ปวดท้องจ้ะหลวงพี่ฉันปวดท้องจ้ะ
ปวดท้องก็ไปโรงพยาบาลสิโยม
ไปไม่ไหวแล้วจ้ะไม่ไหวแล้วฉันมาคนเดียวเนี่ยฉันหนีร้อนมาเพิ่งเย็นช่วยฉันหน่อยนะเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ อาจะให้หลวงพ่อช่วย
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าไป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 เดินเดินมา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้ อ๋อ
เจ้าว่า
รับ รับรางวัลก่อนจ้ะ
ไม่ได้ให้รางวัล จะเอาแคบหมูแก้มเหล้า มึงเห็นไหมขนาดกูเป็นพระกูยังโดนปล้นน่ะ มึงดูดิ อ่าให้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  ฮะ ยังไม่ได้กินสักตัวเลยไม่ทันละนาด ไปทอดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากกินอะไรฮะ อันนี้เท่าไหร่นะ อ๋อแคบหมูอันนี้ถุงละสองร้อย เพิ่งเพิ่งขึ้นราคาเมื่อกี้ อ่ะให้ให้จริงอ่ะให้จริงให้จริงให้จริง เล่นไปเลยเดี๋ยวกูคุยกับเขาแป๊บนึง เล่นไปเลยกูคุยกับเขาก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ อบตขอบคุณอบตครับขอบคุณครับอบต โอ้ขอบคุณลูก เออถุงละร้อยวันนี้ขายแพง ขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปตรงนู้นดีกว่าตรงนี้เสียงดัง ไปนี้ เดินไหวไหม
ไม่ค่อยจะไหวนะเจ้าค่ะ
มามามาเดี๋ยวช่วย
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อสินเอา
ได้เหรอเจ้าคะ
ได้กูพาลิเก
อืม
ได้ได้ได้
ได้จ้ะ
ไม่มือนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เออผัวเผลอไม่มาไงโยมผัว
โอ้ยอย่าพูดถึงเลยเจ้าค่ะ
ทำไมแล้ว ทำไมผัวไม่มาล่ะ
มีผัวจ้าแต่ว่าผัวทิ้งไปแล้ว
ผัวทิ้ง
ใช่
นี่งามไส้เมียสวยขนาดนี้ยังทิ้งได้เอาอย่างนี้นี่ตัดใจมีผัวใหม่ไปชดแม่มเลย
มีผัวใหม่เลยเหรอเจ้าคะ
มีผัวใหม่ไปชดเลยแต่ว่าเราต้องมีผัวให้มันอิจฉาเล่น ต้องมีผัวในเครื่องแบบ
เครื่องแบบด้วย
อืม
ตำรวจเหรอเจ้าคะ
โอ้ยตำรวจไม่เอา
เป็นทหารเหรอเจ้าคะ
ทหารก็ไม่เอาแล้ว
เออเป็น เป็นเป็นนายแพทย์อย่างนี้ไหม
นายพงนายแพทย์ไม่ต้องยุ่งเลยไม่เอาเลย
แล้วใครเหรอเจ้าคะ
พระนี่แน่
เยอะ
เห็นไหมเนี่ยของกินเพียบเลยเนี่ยไม่หมดหรอก้
โอ ตายแล้ว
นะ หรือจะเป็นเมียอบตล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะ
แมวจ้ะ
ไม่ค่อยเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยบันไดวัดทำไม
เอามันชันอยู่แล้ว
ชันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออระวังระวังระวังล้มระวังล้มโยม
โอ้ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังล้ม
เฮ้ยโอ้โหว้าว โอ้โห
สับปะรดมันอยู่ตรงนี้
สับปะรดทิ่มเข้าแล้ว สับปะรดทิ่มมังคุดเล็ก
เอ้ย บอกให้แม่เขาไปเก็บรถก่อนไป
โง่นะเนี่ย
สนสนเลยทีนี้สนเลย
ธรรมดามันก็เท่านั้นอยู่แล้วเดี๋ยว
แหมปากดีนะอีดง
อุ้ยตายแล้ว
อะไร
หายแล้วเจ้าค่ะ
หายแล้วเหรอ
เฮ้ยตาย
โยมหายแต่ฉันเริ่มเขียวแล้วล่ะ
เชื่อ
อ่าเป็นอะไร
โอ้
หายแล้ว
คือว่า เจ็บท้องเหมือนกำลังจะคลอดลูกไงเมื่อกี้อาจารย์คือว่าจริงๆแล้วฉันน่ะหนีร้อนมาพึ่งเย็นฉันบ้านเมืองน่ะกำลังได้รับความเดือดร้อนจากเกิดศึกสงครามขึ้นมา
เออ เออ เอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อถ้าโยมหายแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยโยมนะ
จ้ะ
ไหวนะ
เดี๋ยว ไหวแล้วจ้ะ
เออ
แต่ว่าคือว่าจะ โอ๊ย โอ๊
ไหวแน่ไหมเนี่ย
ย โอ๊
เฮ้ยเฮ้ย
หลวงพี่ หลวงพี่
เฮ้ย
ไม่ไหวจริงๆนะ โอ๊ย
โยม โยม
ว่าอดโอยโอ๊
โอ้
ย โอ๊ย
ลืมจัดระเบียบ
หลวงพี่
มองไม่เห็นด้วย
โอ้ยลูก นี่หลวงพี่ มันอุจักตาเหลือเกินเจ้าค่ะ
เออมึงมองไม่เหอะ
ว่าอดโอยโอยดิน
โยมขอผ้าฉันคืน
แม่ปวดจนเหงื่อไหลดิน แม่ปวดจนสิ้นเสียงสั่ง
โยมอย่าดึง
แม่ปวดเหมือนใจ จะหลุด
มาที่มาที่
ปวดเสียจนสุดกำลัง
มาแล้วครับ
อ๋อ
น้องนัทสนธยา มาแล้ว ว้าว
โยม
โอ้โห
ไอ้
ทำงานส่งของมาต้องนาน เดี๋ยวนี้มีส่งในวัดกับเขาด้วยไงเนี่ย แล้วโทรก็ไม่ค่อยจะรับ อ้าวสวัสดีครับ
มาถือไม้ให้หน่อยดิจะคล้องผ้า
โอ้โห
เออ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงบอกให้ไอ้ลำนี้จอดรับกูทีเจ้
เชื่อ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวแก
เดี๋ยวขอคำลาสักครู่นะครับ
อ่ะครับ
รถโตโยต้ายาริสสีดำนะครับเจ็ดกไก่บใบไม้เจ็ดหกเก้าสาม ไปขยับรถด่วนเลยครับตอนนี้รถท่านใส่เบรกมืออยู่ขยับไม่ได้รถข้างในออกไม่ได้นะครับเจ็ดกไก่บใบไม้เจ็ดหกเก้าสามโตโยต้ายาริสสีดำขยับรถด่วนเลยครับ
เดี๋ยวมาแป๊บ
ไปไหนอ่ะ
ขยับรถ
เฮ้ย ไม่ใช่รถแก
รถกูเนี่ยกูใส่
อ่ะเดี๋ยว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 ไปไหนแล้ว
จะไปเอาตังค์
อื
เอาขนม
อ
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไหนอ่ะ อ๋อพี่นุ่นพี่นุ่นด้วย
โอ้ให้พี่นุ่น
นุ่นนุ่นเอาด้วยตื่นแป๊บนึงเขาเรียกให้ตังค์แป๊บนึง
นุ่นรับรางวัล เอามาเร็ว
เออไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
มาไหมเนี่ย
มาส่งของ
ส่งอะไรอ่ะ
นี่ไงส่งเด็กเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขามีส่งเด็กแบบนี้แล้วเหรอ
เออเขาส่งกันอย่างนี้แล้วเขาเขาเลิกส่งแบบเก่าแล้ว
อ๋อมาส่งเด็ก
อันเนี้ยเนี่ยเซ็นด้วย
เซ็นทำไม
เซ็นรับเด็กด้วย
มึงเคอรี่ที่ไหนส่งเด็กเนี่ย
อ้าว แล้วปลายทางนี่จะโอนหรือเงินสดดี
มีเก็บไปทางด้วย
มีดิมีดิ
เดี๋ยวกูสแกนจ่ายเอา
อืมอาจจะไปรับรางวัล
เอาไปไปรับตังค์ก่อน
ขอบคุณครับผม
เงินสะพัดว่าเจ้าภาพหน้าหาสักสองคืน รางวัลดีก็เล่นไปเรื่อยๆรางวัลหมดเราก็เลิกแค่นั้น หยอกหยอกเล่นยันจบวันนี้ อ้าว
ขอบคุณนะครับไอ้นัดไปไหนล่ะ
อ๋อ
ไปเอาตังค์นู่น
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มีรางวัลน้ำใจให้กับน้องนัทนะครับ
โอ้โห นี่นี่มามาอยากมีเรื่องคุยด้วยเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
นี่พอพอจะตีเลขได้มั้งไหมล่ะ
เอ้าพอได้อยู่แล้วเรื่องเลข
เดี๋ยวหวยจะออกแล้ว
ได้อยู่
ฉันฝันฉันฝัน
ฝันอะไรวะ
ฝันเห็นแมว
แมว
แมว
แมวนี่ตีห้า
แมวตีห้า
อ่าแมวตีห้า
แล้วฝันเห็นหมาเหรอ
หมานี่ก็
อืม
ตีหก อ่าแมวห้าหมาหก
แมวห้าหมาหก
อ่า
แล้วถ้าเกิดงูเลื้อยเข้าบ้านน่ะ
งูงูเลื้อยเข้าบ้าน
อืม
ตีหนึ่งเลย
แล้วแกไปส้นตีนอะไรมันไม่ตีงูอ่ะ งูมันฉกแกตายนะเฮ้ย
อ๋องูเลื้อยเข้าบ้านตีงู
ไม่ต้องตีงู
ออกไปจากวัดไปไม่งั้นกูจะตีหน้ามึงเข้า
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
อืม
เอาเรื่องหวยเหมือนเดิมเนี่ย
ไหนแล้วเรื่องคุยเยอะซะด้วย
ชอบชอบชอบเรื่องหวยหวยจะออกแล้ว
เอ อ
อืมมีเลขเด็ดบ้างไหมเรา
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อันนี้บอกเล่นๆเดี๋ยวกูเล่นด้วยสี่เก้าแปด
อุ้ยเดี๋ยวคนดูแถวบางปลาก็ถูกหาลิเกอีก
สี่เก้าแปดเจ็ดห้าหนึ่งห้าเล่นได้เล่นไปเถอะ
เอาเอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นด้วย
จริงไหมเนี่ย
เออศาลาโต๊ดเลย
เออโอ้โห
โบสถ์วิ่ง
อ้าว
หอระฆังเต็ง
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
ก็กะว่าจะทุดงแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไม่มีวัดแล้วอ่ะ
อืม
ฮือมาแฮ
ชอบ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 เอ้ยถามอย่างถามอย่างอยากถาม
เอาไปไปไป ไอ้เหี้ยคุยเยอะจัง มึงจะอะไรนักหนากับกูเนี่ย
นี่ถามยังไง
อะไร
นึกไงเอาเสากาดไปไว้หน้าผากไง
เสากาดพ่องแผลกู
เอาเหรอ
ไม่หาแล้วพังเงียบด้วยเอาไป
แล้วก็ให้แกมาให้เลยค่าแล้ว
ฝากไปเก็บหน่อยเร็ว
โอ้ใช้ค่าเลยเอา
ตอนนี้ด้วยเอาไป
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปผู้คุยพายขอกินอีก
นี่เนี่ยเอาแตงโมพิจิตรไปด้วย
โอ้โห
แตงโมพิจิตร
และสับปะรดอ่ะ
นี่สับปะรดสุไหงโกลก
โอ้โห
มาไกลไอ้ข้าวโพด
ข้าวโพดเออเออเออ
อืมเอาไป
กูจะไปหมดไปเนี่ย
ฝากเก็บด้วย
เชี่ยว
เอาไปเก็บด้วย
โอเค
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี
โยมโยม โยมขนาดหลับนี่ยังกำของแน่นเลยเนาะ
หัว
โยมนี่ตื่นมาดูลูกก่อนนี่
โอ๊ย ตายแล้ว
ได้ลูกแล้วนี่ คลอดแล้ว
หลวงหลวงพี่
จ้า
ลูกของฉันเหรอเจ้าคะ
จ้าลูกโยมนั่นแน่
โอ้โห ตายแล้วโอ้หลวงพี่ขอบพระคุณนะเจ้าคะ
จ้านี่เด็กผู้ชายด้วยนะ
เด็กผู้ชายด้วย
อ่าเด็กผู้ชายโยมมีบุญนะได้ลูกผู้ชายแล้วโยมเป็นใครมาจากไหนแล้วเนี่ย
คือว่าจริงๆแล้วนะดิฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาหรอกเจ้าค่ะ
เป็นใครโยม
ดิฉันเป็นเมียเจ้า
เป็นเจ้า
มีชื่อว่าศรีวิกาเจ้าค่ะ
แล้วมาที่นี่ได้ยังไงโยม
คือว่าตอนนี้นะบ้านเมืองนะเกิดศึกสงครามฉันก็เลยต้องพลัดพรากจากผัว
อืม
แล้วก็ ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าย้อนรอยถอยไปที่เมืองฉันเนี่ยฉันจะปลอดภัยหรือเปล่าแล้วข้างหน้าฉันก็ไม่รู้ฉันจะไปเจอกับอะไรเอาอย่างนี้หลวงพี่
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นการรบกวนมากนักเอออีฉันศรีวิกาเนี่ยอยากจะฝากลูกให้หลวงพี่เลี้ยงดูสักคนได้ไหมเจ้าคะ
ฝากเด็กไว้ให้เลี้ยง
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวอาตมาเลี้ยงไว้ให้นะโยมนะ
โอ้ยขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออจ้า
เออเดี๋ยวนะหลวงพี่
จ้า
คือไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องค่าใช้จ่ายค่านมค่าเลี้ยงดูเนี่ยเดี๋ยวอีฉันเนี่ยนะจะมาส่งเสียให้
เออ เมื่อไหร่ละโยม
อีกยี่สิบปีฉันจะมาส่งค่านมนะจ๊ะ
อีกยี่สิบปี
จ้า
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยไง
นะหลวงพี่เนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้นะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จ้าโชคดีนะโยมนะ
เจ้าค่ะ
ครับ รับรางวัล
อ่ารางวัลแล้วน้องเบลครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับอ๋อขอบคุณครับ ครับ